สวัสดีครับสำหรับเทปนี้นะฮะท่านจะได้พับกบครับผม
เฮ้ยพบกับ
อ้าวนะฮะเป็นสินค้าไตหมัวนะฮะ
เฮ้ยตัว
ของค่าย HI-VIEW ครับผม
ไฮวิว
เฮ้ยถูกแล้วโอ้โหนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับเทปนี้นะฮะเป็นสินค้าของค่าย HI-VIEW นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยนะฮะรอคอยกันมาแบบอย่างยาวนาน ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะในเทคโนโลยีของความเป็นกล้องที่เป็นในส่วนของตัวระบบอินฟราเรดเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยฮะเริ่มมีการเปลี่ยนความนิยมใหม่ไปเป็นกล้องที่เป็นประเภท Night Color มากขึ้น จากก่อนหน้านี้ที่ทางค่าย HI-VIEW นะฮะเรามีกล้องที่เป็นประเภท Night Color มา แต่หลายคนยังมีติดอยู่นิดนึงยังติดข้อข้องใจเนี่ยทำไม body ถึงไม่เป็นเหล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ว่าจะเป็น body พลาสติกหรือเป็น body เหล็กก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัว body ซึ่งผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่เคยเจอปัญหาเรื่องการซ่อมแซมเรื่อง body หักมาก่อนส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามันจะเป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาในส่วนของ ชิปซะส่วนใหญ่แต่ก็ความทนทานของตัวชิปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ไปผนวกกับกล้องตัวหนึ่งซึ่งเรามีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คือเป็นกล้องที่พี่น้องเรียกร้องมาเหมือนกัน ซึ่งเรียกว่ากล้องมีไมค์นะครับ เราลองไปฟังเสียงกันดูไหมครับว่ากล้องมีไมค์เสียงจะใสแค่ไหน เดี๋ยวลองฟังครับ
No. Really? Yeah. But I put your I go along. I it's not same. Your mail is email, right? Oh really? Yeah. That's unfair.
เป็นไงครับ
Your
นี่คือเสียงที่ได้จากกล้องนะครับของตัวรุ่น ห้าสองสี่ บี สองศูนย์ เอ็ม นะครับซึ่งเป็นกล้องมีไมค์แล้วความชัดของเขาเนี่ยฮะแค่ สอง ล้าน ดูจากภาพชัด สอง ล้านที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่คือภาพจริง ๆ ของตัวเขาเลย ในขณะเดียวกันครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกว่าพี่น้องจะได้พบกับกล้องตัวใหม่ ซึ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับเป็นกล้องที่พี่น้องรอคอยมาเนิ่นนาน ก็คือกล้องตัวที่เป็น body เหล็กและมีไมค์คือมีเสียงในตัวและที่สำคัญครับ สามารถเป็น Night Color ได้ด้วยนะครับก็คือมองกลางคืนเป็นสีได้เลยนะฮะจากตัวอย่างที่เห็นด้านหลังตอนนี้เลยนะครับตอนนี้นะฮะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับความเป็นกล้องที่เป็นตัวสีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเสียงไปในตัวนะครับ เสียงใสภาพใส ทั้งกลางวันภาพสีกลางคืนก็ภาพสี ตอนนี้นะครับ HI-VIEW เราเริ่มเอาตัวนี้ออกสู่ตลาดกันแล้วในราคาที่แบบเบามากนะครับผมบอกได้เลยนะฮะก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับได้ลองนะครับประสานกับทางเซลล์ดู ขอดูตัวอย่างนะครับ ขอดูสินค้าจริงหรือเขาสั่งซื้อไปทดลองดูก็ได้ วันนี้ HI-VIEW พร้อมปล่อยสินค้าตัวนี้ออกสู่ตลาดแล้ว แล้วผมรับประกันครับ ถูกใจแน่นอนกับความเป็น body เหล็กชัด สอง ล้านมีไมค์ในตัว และที่สำคัญครับ เป็น Night Color กลางคืนมีสีนั่นเองครับ ยังไงแล้วฝากติดตามชมคลิปนะครับด้านหลังนะครับ หรือสนใจนะครับสามารถติดต่อได้กับเซลล์ HI-VIEW ทุกสาขาได้แล้ววันนี้นะครับ ยังไงแล้วฝากติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ